สวัสดีครับ กี้การช่างวันหยุดนะครับ คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอตัวโต๊ะ coffee table นะครับ จะเป็นทรงเก่าๆหน่อยนะครับ หรือว่าเป็นโต๊ะกลางในห้องรับแขกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกผมก็ตัดตัวไม้พนังนะครับ ทั้งหมดแปดเส้นนะครับ ข้างบนสี่ข้างล่างสี่ แล้วก็มาใส่เรียบนะครับ ตรงขอบ จากนั้นเราก็จะเอามาตัดให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ โดยการทำจิกเพื่อที่จะได้ตัดให้ เท่ากันในทุกๆท่อนนะครับ ต่อมาเรามาวัดขนาดแล้วก็มาร์กรูเจาะ โปรเจกต์นี้เราจะใช้ตัวเดือยกลมนะครับ โดยการเจาะแล้วก็ ใช้เดือยกลมยึดนะครับ พอเรายึดตัว ขา ตัวพนังนะครับ ยึดเสร็จกับตัวขาโต๊ะนะครับ ก็มีการแคลมป์ทากาวแล้วก็แคลมป์ให้เรียบร้อยนะครับ เช็ด กาวส่วนเกินออก นะครับ แล้วก็รอกาวแห้ง นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยเช็คฉากด้วยนะครับว่า มันได้ฉากหรือเปล่านะครับ ตามในคลิปเลยฮะ จากนั้นก็มาขัดตกแต่งตัวขานะครับ รวมถึง trimmer นะครับ trim ตัวขอบเหลี่ยมให้เป็นมนๆนะครับ แล้วก็ประกอบ จากนั้นก็ยึด นะครับ clamp เช็คความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เช็คฉากให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ไปทำตัว top ของโต๊ะเลยนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมายึดนะครับ โดยใช้เหล็กฉาก ยึดเข้ากับโครงของโต๊ะนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้ยึดตัว top เข้ากับโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราเอา top ไปทำสีก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะทำชั้นล่างของโต๊ะนะครับ ก็จะเป็น ไม้สนเอามาซอยเป็นเป็นระแนงแบบ ห่างๆนะครับ มีการวัด ตัด เข้ากับตรงมุมขาโต๊ะด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมา ลบขอบเหลี่ยมของตัว top โต๊ะนะครับ ให้เป็นเป็นเว้านะครับ โดยการใช้ template ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ trimmer ในการลบครับ จากนั้นเอาตัว top ไปทำสีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับไอ้ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ พอเราทำสีหมดเรียบร้อยนะครับ ทั้งโครงสร้างแล้วก็ตัว top เราก็มายึดกันนะครับ กับเหล็กฉากที่เราได้ ติดไปก่อนหน้านี้ที่ตัวโครงนะครับ ยึดเข้ากับตัว top ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับตัว coffee table หรือว่าโต๊ะกลางห้องรับแขกนะครับ ในสไตล์เก่าๆหน่อยนะครับ ก็ผมก็ลงสีสองเที่ยวนะฮะ ให้แบบดูเก่าๆนะครับ ลงเที่ยวแรกแล้วก็ขัดให้ด่างๆ ก็มันอาจจะดูโบราณนิดนึงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ